ที่ตรงนี้มีตะเกียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย ไอ้นี่มันน่าจะเป็นคนที่แบบว่าโดนมอนฆ่าตายป่าวะ เอาเรื่องว่ะ โอ้ gosh เฮ้ย ยิงปืนได้ว่ะ อุ้ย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 โหสองทีเกือบตาย มีตัวแจมด้วย เฮ้ย โอ้ my god <laughs> โหดว่ะ โอ้โห เห็นก่อนไหม <laughs> ตัวแจม มันมีตัวแจม ตามว่ะ เฮ้ย โอ้โห มันยิงปืนได้ด้วย เฮ้ย มันตามว่ะทุกคน เราล่อมันขึ้นมาบนนี้ได้ป่าวะ โหดเกิน ดาบไฟ จะรู้ว่าเรามา ยิงปืนเว้ย ไปดอย ดอยหน่อย อู้ อู้ เข้าไม่ถูกเลยมันจะเข้าจังหวะไหน อ้อช โหดว่ะ อู้ ไปมานี่ เออ มาตัวตัว มาตัวตัว ตัวเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย มันติดว่ะ ขึ้นไม่ได้มั้ง ออส ออส เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย มาอีกตัว เฮ้ย ไอ้หน้าหมู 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 เฮ้ย โอ้โห มาไม่ได้เลยมันยิงได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ยพี่เขาโหดว่ะ นี่ขนาดตัวธรรมดานะทุกคน อุ้ย โอ้ เราเหลือที่วันเดียวเองทุกคน มีตัวแจมอยู่ข้างบนด้วย แจมอยู่ข้างบนด้วย หมดละ <laughs> ดอยฟันได้ ครั้งหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ตีเราวะนั่นไงนั่นไง เอ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> ไม่ไหวว่ะเฮ้ยแต่เลือดมันลดเกินครึ่งแล้วนะ อู้ เออ <laughs> เฮ้ยมีปลาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เออเสียบไปดิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย จะตายแล้วทุกคน จะตายก่อนกันเอ้ย เออ เฮ้ยเกิดใหม่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันยิงมันยิงปืนมันยิงปืนไอ้ป๊อต เฮ้ยมัน เอ้ยจะตายแล้วเว้ย แลมเบิร์ดแลมเบิร์ด เฮ้ยโหดว่ะ ขนาดตัวธรรมดานะทุกคน โหดเกิน